กันนะครับการจราจรขึ้นสู่ภาคเหนือครับวันนี้นะครับยังคงมีปริมาณรถที่หนาแน่นแต่ยังคงเลื่อนไหลไปได้ครับโดยเฉพาะขาขึ้นคาดว่าคืนนี้ปริมาณจะเริ่มเบาบางลงครับ
ค่ะ
บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบเอ็ด จากอินบุรีไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วงผ่านจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ยังคงมีปริมาณรถจำนวนมากครับในช่องทางขาขึ้นสู่ภาคเหนือถึงแม้จะต้องผ่านเส้นทางที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับช่วงผ่านจังหวัดนครสวรรค์ถึงจังหวัดพิจิตรมาก็ตามนะครับทั้งสภาพเป็นหลุมปลาหลายแห่งเลยนะครับแต่ก็ยังถือว่ามีรถเนี่ยใช้ถือว่ามีผู้ใช้รถนะครับเดินทางกลับบ้านกันเป็นจำนวนมากช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อเริ่มเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยถนนเข้าสู่โหมดทางก็จะดีขึ้นนะครับตลอดเส้นทางทำให้บริเวณแยกหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นแยกไฟจราจรใหญ่บนถนนทางหลวงปีนี้ได้มีการปรับให้มีช่องทางชิดซ้ายผ่านตลอดด้วยนะครับใช้กรวยพลาสติกและก็แท่งแบรีเออร์วางเรียงเป็นแนวยาวโดยรถที่ใช้ช่องทางนี้นะครับไม่จำเป็นต้องติดไฟแดงครับ
ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าไม่ต้องติดไฟแดงเนี่ยก็สามารถผ่านไปได้เลยค่ะ ทำให้คลี่คลายปัญหารถที่ติดตรงจุดนี้ลงไปได้มากค่ะ ในขณะที่ปริมาณรถจำนวนมากได้ผ่านเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลก ลอดใต้ซุ้มประตูเข้าเมือง ก่อนจะแยกย้ายไปสู่ภูมิลำเนาในจังหวัดและอำเภอต่างๆ และคาดว่าปริมาณรถจะเริ่มเบาลงในช่วงคืนนี้ เพราะการเดินทางกลับภูมิลำเนานั้นได้ถึงที่หมายเป็นส่วนใหญ่แล้ว ปริมาณรถในขาล่องก็จะเริ่มมีมากขึ้นอีกครั้งนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ เพราะจะต้องเดินทางกลับมาทำงานให้ทันในช่วงวันที่ สอง มกราคม ซึ่งจะเป็นวันเปิดทำการเป็นวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หลังจากที่ได้หยุดยาว ห้า วันช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ
ใช่